ใบมีดกล้วย ปอกทุเรียน ลงมาลึก 500 เมตร อุ้ยตาลาเลโลตาลาล่า เจ้าแมวปลาขาคน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Sea Hotel Fish Scale ขอดเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกกันในตอนที่ 7 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้ตามจับปลาในตำนานนี่ได้มาจนน่าจะครบ เราก็เลยเดินทางมายังสถานที่แห่งใหม่ นั่นก็คือ Oasis Sand เป็นดินแดนที่จะเจอพวก Italian Brainrot ทุงทุงทุงซึ่งที่นี่ก็จะมีปลาที่ค่อนข้างแปลกประหลาด แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ นี่ไม่เหมือนที่ไหนกันเลยนะ นี่สำหรับอุปกรณ์เห็นไหมที่ปอกมันฝรั่ง และเบ็ดนี่ยังเหมือนเดิม แล้วก็ hook นี่อัปเกรดมาเป็นนิ้วจิ้มครับผม แล้วก็ดูเจ้าตัวนี้สิ ชิมปาซินี่บานานินี่โอ้โหต้องการเนื้อเยอะ เดี๋ยวจะหามาให้ ไปเลยเพื่อนนิ้วจิ้ม นี่เจ้าปลาหมึกในครั้งที่แล้ว แล้วก็จะลงมาให้ลึก อุ้ยนี่มันปลาทุเรียน <laughs> ขอสัก2ตัว แล้วก็หาสายพันธุ์ใหม่อีกสักตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้โหปลาหน้าหมาครับผม เดี๋ยวเราจะลองแบบว่ามีดใหม่ มา10 ตัวครับผม ได้มาใหม่2ชนิด นี่มีดขอดเกล็ด โอ้โห เจ้าปลาหมึกชิวๆ นี่มันปลาหนามทุเรียนเฮ้ย เกล็ดของมัน โอ้โห คนน่าสนใจ นี่ขอดเกล็ดทุเรียนออก เนื้ออย่างเนียนนะผม นี่ perfect โอ้ย อีกตัวหนึ่ง อุ้ย โอ้โห เร็วไปนิดนึง เกล็ดแดงกันเลยทีเดียว ปลาหน้าหมาครับผม อุ้ย เกล็ดแข็ง ทีเดียวนี่ไม่ร่วง อุ้ย ต้องประมาณ2ทีครับผม อย่างนี้นี่อาจจะต้องอัปเกรดมีดกันแล้วนะ มา มีดก็ค่อนข้างจะเล็ก โอเค อุ้ย เป็นแผลอีกแล้วเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะอัปเกรดมีดใหม่ อุ้ย Rolling Pin มันขอดเกล็ดได้ด้วยล่ะ Fishing Hook ก็ต้องอัปเกรดสักนิดหนึ่งว้ายกลายเป็นนิ้วมือแตงโม อัปเกรดให้เต็มเกรดครับผม มา ชิมปาซินี่บานานินี่ เดี๋ยวจะให้กินอาหาร เอาไป โอ้โห 1,620 แม่เมื่อกี้เจอปลาทุเรียนทีนี่แบบว่า อุ้ยน่าตื่นเต้น มีปลาอะไรอีกเอ่ย คราวนี้เราจะลงไปให้ลึกกว่าเดิม ขอสัก2สายพันธุ์ แม่ปลาทุเรียน นี่100 เมตรครับผม อุ้ยน้ำเริ่มเปลี่ยนสี เฮ้ยนี่มัน กุ้งหน้าแมว ตัวประหลาด เจ้าแมวหน้ากุ้ง เอ้ยไม่ใช่กุ้งหน้าแมว อุ้ยแมงกระพรุนหลอดไฟ เฮ้ยไอตัวนี้นี่ จะมีเกล็ดให้เราขูดอย่างนั้นล่ะ เอาละขึ้นบกกันเถอะ ได้2ชนิดตัวใหม่ ปลดล็อกตะกั่ว โอ้โห ไม้นวดแป้ง <laughs> เอามาขอดเกล็ด ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่ง อัปเกรด โอ้โห Stone Staff เฮ้ย ไม้ขอดเกล็ดยุคโบราณ <laughs> เหมือนอาวุธของชนเผ่าอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ โอ้โห ใบมีดหินขอดเกล็ด เป็นกระบองอาวุธโบราณ อุ้ย ทุเรียน ขอดออกให้หมด โอ้โห Shrimp Cat เจ้ากุ้งหัวแมว ดูเกล็ดของมันสิ เฮ้ย เกล็ดอ่อนนุ่ม <laughs> อาวุธเราดีก็เป็นแบบนี้แหละนะ โอ้ย แมงกระพรุนหลอดไฟครับผม มีเกล็ดอยู่ตรงหัว เฮ้ย เกล็ดอันนี้เริ่มจะแข็ง แม่เกล็ดเหมือนปลาเลยนะเพื่อน อุ้ย สีสันใช้ได้ ตัวนี้นี่ <laughs> พิสดารจริงๆ งั้นก็อัปเกรดใบมีด อุ้ยยังคม เป็นเขี้ยวสัตว์ โอ้ ดูสิ เป็นแบบว่าอาวุธสุดโหด แมงกระพรุน ปริมาณเนื้อก็ประมาณ 250 กับ 200 เอาละเพื่อน กินเข้าไป 200 ครับผม เดี๋ยวเรามาอัปเกรด Fishing Hook เป็นมือที่เป็นมะพร้าวครับผม แต่ตอนนี้นี่ damage ของเราก็ค่อนข้างจะเพียงพอ อัปเกรดความลึกลงไปอีกหน่อยดีกว่า โอเค อัปเบ็ดมาลงได้ลึก 528 เมตร ต่อเลยเพื่อน ครั้งนี้ตัวอะไรอีกเอ่ย ทะเลแห่งนี้ประหลาดเหลือเกิน เจ้าพวกตัวธรรมดานี่ไม่อยากจะได้ เฮ้ย ลบ โอ้โห พุ่งมาใส่ เจ้าแมงกระพรุน ดูสิ อุ้ย หมาน้ำ <laughs> แต่งชุดอะไรวะเนี่ย อุ้ย ประหลาดเกิน แมงกระพรุนองุ่น โอ้โห ขนาดลงไปยังไม่ถึง 500 เมตร ยังเจอแต่ตัวประหลาดพวกนี้ เอาเรื่องนะเนี่ย แมงกระพรุนอีกสักหนึ่งตัว จิ้มให้เป็นรู 2ตัวใหม่มาแล้วจ้า เปลี่ยนอาวุธกันดีไม่เอ่ย ฟรืบ กลายเป็นหนามหินหรือหนามเหล็กอะไรก็ไม่รู้ ขอดเกล็ดดูสิ โอ้ อาวุธใหม่ ดูเหมือนจะรับคมดีขึ้นกว่าเดิม ม้าน้ำใส่ชุดเดรส ขอดเกล็ดได้ในทีเดียว อุ้ย เสื้อผ้าลายสวย แล้วทำไมเกล็ดอยู่ที่ด้านล่างแบบนั้น โอ้โห แมงกระพรุนองุ่น แม่สงสัยจะไปรวมกับสาหร่ายพวงองุ่น โอ้ย ค่อนข้างแข็ง น่าจะสักประมาณ2รอบ นี่ เนื้อแบบว่า น่ากินจริงๆ ดูแบบมีความหวานนะผม <laughs> เกล็ดได้ประมาณ 800 คาปูชิโน่ เอสซาซิโน่ เอาไปกิน เอาไปกิน โอ้โห 1,920 เดี๋ยวขอทำการอัปเกรดใบมีดใหม่ของเราก่อน ตอนนี้เริ่มไม่ใช่ใบมีด <laughs> โอ้โห อุ้ยเป็นมีดใบโค้งสีทองสำหรับคราวนี้ ลงไปได้500เมตรโอ้ยค่อนข้างจะสั้นนะผมเอ้ยตอนนี้เริ่มจะเจอตัวใหม่หรือยังอุ้ยเจ้าหนูกล้วย เสียบมัน อย่างกับชิมปาซินี่บานานินี่ เอ้าแล้วตัวอื่นมีอีกไหมเนี่ยยังไม่เจอสายพันธุ์อื่นโอ้ยนี่อาวุธสีทองโอ้โห ขอดเกล็ดสบายน้ำทุเรียนอย่างนั้นเหรอเพื่อนออกอย่างง่ายบานาน่าเหมาหนูกล้วย เอ้ยขอดเกล็ด อุปกรณ์ของเรานี่ค่อนข้างจะใหญ่ นี่ขอดได้อย่างยอดเยี่ยมควรจะอัปเกรดเบ็ดให้ลงไปลึกกว่านี้นะเอาละอัปเกรดมาเป็นเบ็ดดอกกุหลาบลงไปได้ลึก744เมตรเปิดอัลบั้มดูซิปลาที่เราเก็บได้ตอนนี้ก็ยังแบบว่า ขาดอีกเยอะไปเลยเพื่อนครั้งนี้อย่างน้อยก็ต้องมี2สายพันธุ์มาแล้วจ้า อุ้ยนี่มันปลากระป๋อง อ๋อนี่ก็คือปลากระป๋องของแท้ใช่ไหม ลงมาที่ความลึกประมาณเกือบจะ500เมตรอุ้ยโลมากล้วย คราวนี้กล้วยทั้งตัว จิ้มเข้าไป นี่เกล็ดของมันน่าจะแข็งเราอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธใหม่ โอเคหมดพอดีได้มาอีก2สายพันธุ์เรามาเริ่มอัพมีดใหม่กันเถอะโอ้โห ใบมีดกล้วย <laughs> บ้าไปแล้วจะใช้เจ้านี่ขอดเกล็ดจริงๆล่ะนี่เอากล้วยมาขอดเกล็ด <laughs> ใบมีดกล้วยปอกทุเรียน <laughs> ปลากระป๋องใบมีดกล้วยค่อยๆขอดเกล็ดเอาละกระป๋องยังมีเกล็ดอีกคิดดูโลมากล้วย นี่ใช้กล้วย ขอดเกล็ดเจ้าโลมากล้วย กล้วยกับกล้วยต้องมาเจอกัน โอ้ของเรานี่กล้วยอย่างแข็งอย่างคมโอเคมีเกรดถึง 2,000 กันเลยทีเดียวเจ้าตัวนี้อัปเกรด fishing hook ปึ๊บปึ๊บนี่ ฮิปโปแคมปัสอัปเกรดความลึกมาอีกนิดหนึ่งใช่ลืมอัพตรงนี้เลยนะแล้วก็เปิดหน่อยสำหรับตะกั่วลงมาลึก500เมตรอุ้ยตาลาเลโลตาลาล่า เฮ้ยมา ฉลาม อุ้ยปลากระต่าย โดนไปซะ มาขอจิ้มตูดหน่อยเพื่อนอุ้ยเริ่มจะมืดสงสัยเรากำลังจะปลดไฟอุ้ย เฮ้ยเจอแบบตัวอะไรวะเนี่ยนี่มันงูรถไฟ ตัวประหลาดประหลาดทั้งนั้นโจะโจะ ได้มาอีกอุ้ย3ชนิดแล้วก็ปลดล็อกไฟ ดูสิตอนนี้โอ้ตัวใหม่ๆมาเพียบเดี๋ยวเราจะต้องใช้มีดใหม่กันหน่อยนะโอ้โห บานาน่าอะไรวะเนี่ยกล้วยหลายชั้น <laughs> ลองใช้กันดูนี่กล้วย อุ้ยขอดเกล็ด <laughs> ตาลาเลโลตาลาล่ากับกล้วย ขอดเกล็ด มา รู้สึกว่ายังเหลือเศษๆอยู่เพื่อน โอ้ย perfect เจ้าเพนกวินผสมกระต่าย แล้วก็เป็นปลาอีกทีหนึ่ง เจ้าตัวนี้ก็เกล็ดค่อนข้างจะอ่อนนุ่มนี่ไม่ยากมากอย่างที่คิดอุปกรณ์นี้ไม่ค่อยดีเลยนะ รู้สึกว่ายังเหลือแบบพวกเศษๆอยู่เวลาขอดเกล็ดโอ้โห งูรถ <laughs> ตัวยาวๆเกล็ดค่อนข้างจะแข็ง เป็นเกล็ดที่เราคุ้นเคยแน่เกล็ดแบบนี้จะเป็นพวกระดับบอส มาค่อยๆขอดเข้าไป เฮ้ยเหลือเศษเยอะจริงๆสงสัยใบมีดนี้ไม่ค่อยจะ work มีดกล้วยอันนี้ยังไม่ค่อยจะดีเดี๋ยวเราทำการอัปเกรดสักนิดหนึ่งนี่ มีดใหม่กระบองเพชรตามจับตัวระดับ 1,000 เมตรกันเลยดีกว่า ดูซิจะโหดขนาดไหน ลงมาสู่ทะเลลึกโอ้โห600 เมตร เจอเจ้าปลาประหลาดอีกเฮ้ย นี่มันแมวขาปลาครับผม <laughs> ตาย นกเพนกวิน อุ้ยโอ้โหตัวยังแข็งแน่นอนนะผม แล้วก็ลงมาอีกนิดหนึ่ง ข้างล่างนี่ยังมืด อุ้ยตอนนี้จะบอกว่า เอ้ยปลายีราฟ <laughs> ยีราฟเครื่องบินเฮ้ยไม่ทันนะผม ได้มาอีก2ชนิดเจ้าแมวปลาขาคน <laughs> มา ขอดเกล็ดตัวประหลาดตัวนี้หน่อย เป็นตัวที่ Italian Brainrot สุดๆอุ้ยด้วยกระบองเพชรหนามอันนี้สุดยอดต่อไปเป็นนกเพนกวินมะพร้าว ดาบนี้ก็ยังแบบว่าครอบคลุมความยาวของมันนี่สุดยอดทำให้เราทำงานง่ายสุดๆเอาหนามขูดเข้าไปเกล็ดหายหมด 2,500 เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าปลดล็อกสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดของทะเลแห่งนี้ได้หลายตัวกันเลยทีเดียวเดี๋ยวในคราวหน้านะครับผมเราจะต้องลงไปให้ลึก 1,000 เมตรหรืออาจจะ 1,500 เมตรเพื่อตามจับสิ่งมีชีวิตในตำนานก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นว่าที่แห่งนี้มีสิ่งมีชีวิตประหลาดอะไรกันอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ